วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาร้านราเมงเจ้าเด็ดในย่านเจริญนครกันค่ะ นี่เลยนะคะ ชื่อร้านว่า Shun Ramen ที่ขายแค่วันละ 60 ชามเท่านั้น เป็นราเมงที่ทำโดยคนไทยนะคะ แต่ฝีมือไม่ธรรมดา ขนาดคนญี่ปุ่นยังติดใจจนต้องกลับมาซ้ำมาคิดดู และนี่นะคะ คือเมนู Shun Ramen ที่น่ากินมาก น้ำซุปนะคะ มีความเป็นเอกลักษณ์จริงๆ เพราะเป็นน้ำซุปที่ผสมกันระหว่างซุปซีฟู้ดที่ผ่านการต้มมาถึงครึ่งวัน กับซุปกระดูกหมูเคี่ยวนาน 8-10 ชั่วโมง รสชาติหอมละมุนสุดๆ ส่วนไฮไลท์สำหรับเรานะคะ คือหมู 3 ชั้นชิ้นหนาๆ แต่ให้ texture ที่นุ่มแบบละลายในปากไปเลย และอีกหนึ่งทีเด็ดนะคะ ก็คือหมูชาชูที่ผ่านการตุ๋นมาถึง 5 ชั่วโมง ทานคู่กับเส้นที่มีความเหนียวนุ่มกำลังดีคือฟินไม่ไหว ใครอยากทานแบบแห้งที่ร้านก็มีเหมือนกันนะคะ กับเมนูที่ชื่อว่ามาเซโซบะ เป็นเส้นราเมงแบบแห้งนะคะ ที่ให้เครื่องมาแบบล้นเลย เสิร์ฟมาพร้อมกับไข่แดง อ๋อ ก่อนทานอย่าลืมคลุกเคล้าเครื่องให้เข้ากันนะ บอกเลยว่ารสชาติจะเข้มข้นยิ่งขึ้นมากๆ เผลอๆรู้ตัวอีกทีกินเกือบหมดชามแล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าทุกชามเนี่ยอัดแน่นด้วยความตั้งใจจริง ๆ และที่ร้านยังทำสดใหม่ชามต่อชามด้วย ใครที่เป็นสายราเมงนะคะ ปักหมุดไว้ตามมาลองกันได้เลยค่ะ